ชายหนุ่มตรงเข้าไปขอตับจากเด็กหญิง แต่เธอบอกว่าตับนี่มีไว้ขาย จู่ๆแม่ของเธอก็เดินมาด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด เพราะคิดว่าเขาจะทำอะไรลูกสาวเธอ และเขาบอกให้เธอใจเย็น เพราะเขาอยากมาขอตับเท่านั้นเอง เธอเลยปฏิเสธที่จะให้ เพราะตับพวกนี้มีไว้ขาย เขาจึงยื่นข้อเสนอให้กับเธอว่า ผมขอเพียงแค่ตับนิดหน่อยเพื่อแลกกับปลาสนใจไหม และเป็นปลาใหญ่ไม่ใช่ปลาเล็ก แต่เธอกลับส่ายหน้า เพราะคิดว่าเขาน่าจะหลอก ความพยายามของเขายังไม่หมด เขาก็ตื้อเธอต่อจนกว่าจะให้ตับ แต่สุดท้ายคำตอบก็เหมือนเดิม เขาจึงใช้ไม้เด็ดโดยการโชว์รูปปลาต่างๆที่เขาตกได้ และเขาก็ถามเด็กหญิงว่าอยากได้ไหม แต่เธอดันตอบว่าอยากได้ ทำให้คุณแม่ต้องใจอ่อนทันที และเด็กหญิงก็ได้ขอปลาห้าตัว จากนั้นคุณแม่ก็เอาตับให้กับเขา และก็บอกห้ามหลอกฉัน เขาจึงตอบติดตลกว่าผีเท่านั้นที่หลอกได้ เวลาต่อมาเขาก็นำตับไปปรุงแต่งเพื่อใช้ล่อปลาใหญ่โดยเฉพาะ จากนั้นเขาก็มาที่บ่อและก็โยนอาหารลงน้ำทันที และก็นั่งตกปลาด้วยความหวัง ไม่นานเขาก็สามารถตกปลาตัวแรกได้ และตัวที่สองตัวที่สามก็ตามมา เวลาต่อมาเขาก็นำปลามาให้เด็กหญิงตามที่บอก และเธอก็ดูมีความสุขอย่างมากที่ได้เห็นปลา แต่เขากลับผิดสัญญา เพราะปลาที่ตกมาได้มีเพียงแค่สี่ตัว